ถ้าหากว่า ถูกหมากสีขาวขึ้นม้ามาที่งอ2ที่ถูกต้องนะครับต้องขึ้นโคน ตัวซ้ายนะครับไปป้องกัน แล้วสีขาวจะขโมยไม่ได้นะครับเพราะว่าขึ้นมาก็ จะเสียทีเดินนะครับถูกเม็ดผูกก่อนแล้วค่อยไล่ม้าทีหลัง เสียทีเดินหมายความว่าอะไร เสียทีเดินคือ เดินมาแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับเช่นคู่ต่อสู้ผูก แล้วก็ถูกไล่แล้วก็ต้องกลับ คือเป็นการเดินทำให้คู่ต่อสู้ได้เดินฟรีนะครับซึ่งเราไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าเสียทีเดินนะครับ ม้าขึ้นที่ถูกต้องโคนขึ้นนะครับ ต่อมานะครับให้ขึ้นโคนด้านซ้าย หมากสีแดงก็จะพัฒนาม้าขึ้นนะครับ ให้ขึ้นเม็ดนะครับ เรียง3ตัวแบบนี้ นะครับทั้งสองฝ่าย เพราะว่าเป็นพื้นฐานของการเดินม้าโยงขวานะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านเปิดเบี้ยหน้าโคนทางขวา เพื่อเตรียมที่จะขึ้นม้า นะครับ ทีนี้จุดที่ท่านจะต้องรู้จักเชิงเบี้ยนะครับทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยหน้าโคน เราต้องฝึกเปิดเบี้ยหน้าม้าขึ้นไปทันที นะครับ ตรงนี้ ถือว่าเป็นเทคนิคการเดินเบี้ยนะครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับ ตรงนี้นะครับท่านจะขึ้นม้าเลยหรือจะขึ้นเบี้ยคู่ก็ได้ แต่ที่นิยมเดินคือเบี้ยคู่โดยเฉพาะท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับจะเดินเบี้ยคู่ขึ้นมา แล้วค่อยขึ้นม้าทีหลัง นะครับ ท่านก็ขึ้นเบี้ยคู่ขึ้นมา แล้วสีแดงก็จะเดินเบี้ยตัวนี้ เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวา นะครับ เหมือนเดิมนะครับหลักการทุกครั้งที่คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยหน้าโคนท่านก็เปิดเบี้ยหน้าม้าขึ้นมานะครับ เป็นเบี้ยคู่กลาง ม้าขึ้นมา ฝั่งนี้ก็ขึ้นไป ทีนี้จุดตรงนี้นะครับผม ถ้าเบี้ยนะครับที่มายืนอยู่แถว4เคลื่อนขึ้นมานะครับมายังแดนคู่ต่อสู้เรียกว่าเบี้ยสูง ทีนี้เบสิกพื้นฐานของการเล่นเบี้ยสูง นะครับสำคัญมากนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับที่เข้ามาฝึกฝนเล่นหมากรุกไทยนะครับ ถ้าหากว่าหมากขาวไม่มีพื้นฐานนะครับไปเดินเบี้ยสูงแต้มนี้ ถูกสีแดงนะครับแก้หมากด้วยการเดินม้านะครับไปจับกิน นะครับ ก็จะถูกกินฟรีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าม้าตัวนี้นะครับโจมตีเบี้ยตรงกลางและโจมตีเบี้ยตัวนี้ ถ้าหากว่าเม็ดขึ้นมาผูกถูกกินเบี้ยตัวนี้นะครับ ถ้าหากว่าผูกตัวนี้เบี้ยตัวนี้จะเสีย นะครับที่ครูพงษ์ชี้นี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหมากขาว พื้นฐานไม่ค่อยแน่นจึงเล่นเบี้ยสูงขึ้นมานะครับ การจะเล่นเบี้ยสูงได้นะครับมีเทคนิคแค่ ให้ท่านขึ้นเม็ดขึ้นโคนอย่างนี้ให้เรียบร้อยก่อน นะครับแล้วถ้าได้จังหวะแล้วค่อยขึ้นเบี้ยสูง แบบนี้ถึงจะเล่นได้นะครับ แต่ถ้าพื้นฐานเรายังไม่ดีนะครับอย่าเพิ่งเห็นแก่พื้นที่ที่สูง กะว่าจะเอาเปรียบคู่ต่อสู้แล้วต้องกลับมาเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เพราะว่าถ้าเราทิ่มเบี้ยไปมั่วๆอาจจะแพ้ได้เลยนะครับอย่างเช่นหมากขาวทิ่มสูงขึ้นมาถูกม้าไปจับ วิธีแก้ก็จะต้องใช้เบี้ยในกินออกนอกนั่นก็หมายความว่าถูกบังคับ ให้ต้อง ผิดหลักการแล้วนะครับเอาเบี้ยกลางกระดานกินออกนอกใช้โคนกินเรียบๆจะเห็นว่าตัวนี้ก็เป็นจุดอ่อนอีก เม็ดขึ้นมานะครับถูกกินตัด เบี้ยกินขึ้นมา ถ้าหากว่าเม็ดกินถูกเบี้ยไล่อีกนะครับ ถ้าเบี้ยกินขึ้นมาถูกโคนตั้ง เห็นไหมครับว่าเป็นจุดอ่อน นะครับ โคนตัวนี้เขาอาจจะยังไม่กินเบี้ยนะครับแต่เขาก็ยึดพื้นที่ไว้ทำให้เม็ดเคลื่อนลำบาก เบี้ยตัวนี้ก็เป็นจุดอ่อน นะครับในหมากรุก แค่เรามีจุดอ่อนถูกคู่ต่อสู้ยึดไว้ ก็อึดอัดเดินลำบากแล้วครับผม นี่คือตัวอย่างของการที่หมากขาว ทิ่มเบี้ยสูงโดยไม่พร้อมนะครับ ทีนี้หมากขาวก็รู้แล้วนะครับว่า ทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมานะครับจากที่กะจะเอาเปรียบคู่ต่อสู้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ หมากขาวที่ดีที่สุดก็ขึ้นเม็ดนะครับ ผมชอบใช้คำว่าพัฒนาตัวหมากขึ้นมา การพัฒนาตัวหมากขึ้นมาคือเดินขึ้นมาอยู่ใกล้สี่เหลี่ยม center หรือพื้นที่สี่ตากลางกระดาน นั่นหมายความว่าเม็ดจะมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากที่สุดทุกตัว นะครับ ที่ไม่ใช่เรือนะครับที่เป็นหมากตัวเล็กเช่นม้าโคนนะครับถ้ายืนอยู่ใกล้พื้นที่ center คุมพื้นที่ center ได้จะเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดส่วนเรือ จะมีประสิทธิภาพก็คือต้องมีคลองเรือโล่งๆนะครับ มีคลองเปิดโล่งทั้งแนวตั้งแนวนอนจึงจะมีประสิทธิภาพในการใช้งาน นะครับ ตรงนี้อธิบายให้หลายท่านที่สงสัยว่าทำไมครูพงษ์ใช้คำว่าพัฒนาตัวหมากนะครับ ในหมากรุกสากลใช้คำว่า development นะครับ การ พัฒนาตัวใหญ่ขึ้นมาใช้งานนะครับ ครูพงษ์ก็มาใช้กับหมากรุกไทย นะครับ เพราะว่า เป็นการนำมาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้นะครับ เนื่องจากว่าครูพงษ์เป็นอดีตนักกีฬาหมากรุกสากลทีมชาติไทย ดังนั้นความรู้ที่อธิบายให้กับทุกท่านได้ศึกษากันในเกือบคลิปทุกคลิปที่ผมอธิบายเกมจะแฝงความเป็นหมากรุกสากลอยู่ด้วย นะครับ ดังนั้นทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องเซียนเหนือเซียน จึงรู้สึกว่าเกิดประโยชน์พัฒนาฝีมือดีขึ้น นะครับ นั่นคือการที่ผมนำความรู้ในหมากรุกสากล นะครับ มาประยุกต์ใช้อธิบายให้กับทุกท่านได้เข้าใจนะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นอยู่กับทุกท่านที่เข้ามาตั้งใจศึกษาด้วยนะครับ เพียงแค่ คลิปที่ทำดีอย่างเดียวไม่ได้ ทุกท่านต้องขยันศึกษาด้วยนะครับ ต้องประกอบกันทั้งสองฝ่ายนะครับ หมากสีแดงก็พัฒนาเม็ดขึ้น นะครับ ถ้าหากว่าโคนขึ้นหลังเม็ด นะครับ ได้รับความนิยมอย่างมาก ในยุคของขุนทองคำครั้งที่ 1-5 นะครับ เมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว โคนเทียมเม็ดได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เรียกว่า ม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับ โคนขึ้นแล้วก็ขุนขึ้น เหตุผลที่โคนเทียมเม็ดได้รับความนิยม เนื่องจากว่าเมื่อเบี้ยกินแลกกันไปแล้ว โคนตัวที่อยู่หลังเม็ดสามารถขึ้นมาในตำแหน่งโคนขุนพลได้ ใช้งานได้อย่างรวดเร็ว นะครับ จึงได้รับความนิยมในสมัยนั้น เรียกว่าม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับ ต่อมาปัจจุบันนะครับเป็นยุคในช่วง 10 ปีที่ผ่านมานี้ ถ้าท่านสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุดยอดเซียนนกกระจิบ สุดยอดเซียนไพโรจน์ สุดยอดเซียนบุญสืบนะครับ ต่างก็ นำม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์คือโคนผูกเม็ดมาใช้ นะครับ โคนขึ้นนะครับ เป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ทั้งคู่ และก็ขึ้นขุนวังใน เหตุผลเพราะว่าขุนสามารถเลือกได้2ทางเลือก ถ้าอยู่ด้านนี้เรียกว่าวังนอกนะครับ ฝั่งนี้เรียกว่าวังใน หมากสีแดงขึ้นวังนอกหรือจะขึ้นวังใน ก็ได้นะครับ